เณรน้อยจอมซน ตอนบทเรียนจากใบไม้แห้ง ต้นไม้ได้น้ำสดชื่นเขียวขจีจังเลยครับ
แคกแคกโอ้ย หายใจไม่ออกเลย
ลุงเขาดูทรมานจัง ทำไมหน้าตาหมองคล้ำแบบนั้น
อเนนลองดูใบไม้สองใบนี้สิลูก
ใบนี้สวย แต่ใบนั้นแห้งกรอบเหมือนโดนไฟเผาเลย
ควันบุหรี่ก็เหมือนไฟ เผาปอดเราให้แห้งกราบแบบนี้
น่ากลัวจัง เณรไม่อยากให้ปอดเป็นผงธุลีครับ เณรขอเลือกอากาศบริสุทธิ์รักษาปอดให้แข็งแรงดีกว่า
เห็นเณรสดใส ลุงก็จะลองเลิกดูบ้างนะ
ร่างกายคือของขวัญล้ำค่า อย่าปล่อยให้ควันบุหรี่มาทำลายนะเณร ไม่มีควันพิษ ชีวิตก็เป็นสุข เจริญพร